ค่ะดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าอีกแล้วค่ะ ฝนก็ไม่ตกมา มันจะ มันจะฝนจะทิ้งช่วงไปอีกนะคะ ดูตามสภาวะตามที่อุณหไอค่ะไอกรมอุตุเขาบอกนะคะ ค่ะ มันจะทิ้งช่วงไปอีกค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วสองคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่สามค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ คลิปนี้หกร้อยบาทค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ งามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เป็นราคาหกร้อยบาทนะคะ ผ้ามือสองนะคะ ของคุณแม่นะคะ ค่ะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขูดเขียนนะคะ หกร้อยบาทก็สวยมากนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญก็สวยออกงานก็สวยนะคะ ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกงานบุญช่วงเข้าพรรษาค่ะ ค่ะ เราเอาไปตัดเป็นผ้าป้ายก็ได้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็หกร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนรหัสสีนะคะ เป็นออกสีออกใส่เป็นงานขาวดำก็ได้นะคะ ผ้าสีนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายสวยนะคะ ลายเก่าลายโบราณค่ะ เป็นลายดอกแก้วค่ะ ดอกแก้วเล็กค่ะ ขอดอกแก้วค่ะ ค่ะ เป็นผ้าแบบน้ำหนัก มีน้ำหนักแล้วก็ผ้าเกรดดีด้วยค่ะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ คลิปนี้หกร้อยบาทนะคะ ผ้าหกร้อยบาทผืนจะไม่ถึงสองเมตรนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะขายตามเนื้อผ้าขายตามราคาค่ะ เรื่องเนื้อผ้าดีค่ะ แต่ว่าผ้าไม่เต็มสองค่ะ จะอยู่เมตรแปดสิบนะคะ ค่ะ ผ้าราคาหกร้อยบาทนี่ค่ะ จะอยู่เมตรเจ็ดสิบแปดสิบค่ะ คนพอกลางๆก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่จะซื้อแบบนี้ค่ะ ถ้าผ้าไม่ถึงสองเมตร คุณแม่ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็ลดราคาลงมาค่ะ ถ้าผ้าไม่เต็มสองเมตรค่ะ ส่วนมากผ้าเต็มสองเมตร คุณแม่ว่ามันใหญ่ไปค่ะ ถ้ารุ่นคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ น้ำหนักหกสิบค่ะ ค่ะ ต้องใส่กลางๆด้วยค่ะ ใส่เสื้อเบอร์ แอล ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ หมี่ขั้นนะคะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ อันนี้ก็เมตรแปดสิบนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขอ เป็นหมี่ขั้นค่ะ หมี่ขั้น หมี่เก่า หมี่โบราณค่ะ ค่ะ เป็นงานมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะคุณแม่ทำงานแบบว่าเป็นครอบครัวนะคะผ้ามือสองนะคะ แผนกหาคือคุณแม่ค่ะแผนกการซักรีดคือลูกหลานนะคะ ค่ะไปตามลำดับขั้นตอนค่ะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะซักรีดเรียบร้อยค่ะผ่านการซักรีดนะคะค่ะผ้ามือสองคุณแม่จะไม่ขายมาแบบเอามาแล้วขายเลยนะคะคุณแม่ต้องมาผ่านการซักรีดก่อนค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพราะว่ามันเป็น ค่ะมันเป็นผ้าที่นุ่งแล้วค่ะหางกระรอกผืนนี้ทำไมสวยจังเลยค่ะ ค่ะหกร้อยบาทหางกระรอกผืนนี้ออกสีเม็ดมะขามม่วงๆนะคะ ค่ะสวยค่ะ เอ๊ะคุณแม่เอาไปตัดเสื้อโค้ทก็ดีนะนี่ หรือนุ่งก็สวยค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะหางกระรอกรีซีมค่ะ มันนิ่มค่ะมันนิ่มมากค่ะหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะมันเป็นผ้าพวกหางกระรอกในผ้าพวกสวยเขาทำค่ะเขาจะทำแต่ผ้าพวกนี้แหละค่ะแล้วก็ต่อตีนต่อหัวค่ะ ค่ะออกโทนสีม่วงเม็ดมะขามนะคะหางกระรอกผืนนี้พลิ้วค่ะงามหลายหลายค่ะมันนิ่มค่ะ คุณแม่ชอบแต่งานมันนิ่มเนี่ยค่ะมันนิ่มแล้วก็มันนิ่มนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะนิ่มพลิ้วค่ะค่ะเวลาเราใส่ไปแบบนี้มันก็เบาตัวค่ะ ค่ะผ้ามือสองเนี่ยค่ะเบานะคะ ค่ะผ้าไหมเนื้อผ้าไหมนี่เบาค่ะผ่านการซักน้ำแล้วก็จะเบานะคะเบาแล้วก็นิ่มค่ะ ค่ะนิ่มสลวยค่ะนี่ก็สวยงามมากค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะม่วงเม็ดมะขามค่ะผืนนี้สวยค่ะ ค่ะหางกระรอกนี่ค่ะคุณแม่ก็ชอบเหมือนกันผ้าพวกผ้าหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะเป็นรหัสหกนะคะเป็นเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะผ้าสีเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะลายเก่าลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะค่ะตรงไหนไม่มีบาดแผลคุณแม่ก็บอกค่ะถ้ามันเป็นรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆเรากราบขออภัยเป็นผ้ามือสองค่ะตรงนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะเราคุยกันได้ค่ะมีอะไรคุยกันได้นะคะ ค่ะคุยกันแบบเบาๆค่ะถ้าจะเล่นผ้ามือสองกับคุณแม่ค่ะให้ยิ้มรับค่ะอย่า ค่ะอย่าทำให้ใจตื่นเต้นนะคะให้ยิ้มรับค่ะ ค่ะเราต้องยิ้มรับสถานการณ์ผ้ามือสองค่ะมันมีนิดหน่อยจุดนิดหน่อยแบบนี้ก็ ก็เราถือว่าผ้ามือสองค่ะดูแต่ราคานะคะแต่มันเป็นน้ำไหมค่ะ ไหมนี้ค่ะมันเป็นของใยธรรมชาตินะคะ ค่ะมันจะมีคุณค่ามากค่ะผ้าไหมค่ะถึงเป็นมือสองก็มีคุณค่านะคะเขาจะสร้างราศีให้กับตัวท่านค่ะมันจะขึ้นเงาค่ะ ค่ะนุ่งผ้าไหมจะขึ้นเงานะคะมันไม่ทื่อเหมือนผ้าด้ายนะคะ ค่ะเงานิ่มค่ะเงาแล้วก็นิ่มค่ะ เบาค่ะนิ่มใส่สบายค่ะใส่ไม่ร้อนนะคะผ้าไหมนะคะ ค่ะถ้าผ้าไหมอัดผ้ากาวหนาๆอาจจะร้อนหน่อยค่ะแต่ผ้ามือสองแล้วจะนิ่มมากค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นงานผืนผ้าเป็นสีดำนะคะหกร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะไอ้ผืนนี้คุณแม่จะต้อง อ่านี่คะกลับด้านค่ะเวลานุ่งแล้วพับเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ มันก็ปิดตรงนี้ค่ะแต่ลายขอเหมือนกันนะคะ ค่ะท่านบอกว่า ท่านมัดหมี่ท่านท่านฝึกมัดหมี่ใหม่ค่ะ ไอ้ดอกลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ค่ะมัดหมี่ใหม่แล้วก็ฝึกหัดแล้วก็ มันแบบว่ามัดหมี่นี้ มันต้อง ต้องวัดค่ะวัดให้เต็มผืนว่าเราจะใช้หมี่กี่ลำกี่ลำนะคะมันต้องวัดค่ะถ้าเราวัดไม่ถูกมันก็ไม่เต็มผืนค่ะเราก็ต้องมีรอยต่อแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ต่อเย็บต่อนะคะทอผ้ากันเลยค่ะเป็นผืนเดียวกันเลยค่ะ ค่ะดอกรักราชกัญญาค่ะแกทำใหม่ค่ะแกคนเป็นคนที่ฝึกทำผ้าใหม่ค่ะ ฝึกเฮ็ดใหม่เฮ็ดผ้าไหมใหม่ฝึกกำลังฝึก เป็นฝีมือบ่ท่าน ขั้นยอดค่ะไม่ใช่ขั้นขั้นเทพค่ะฝีมือไม่ใช่ขั้นเทพค่ะฝีมือยังอ่อนเยาว์อยู่ค่ะอันนี้หกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทค่ะผืนนี้มีรอยขูดเขียนนะคะคุณแม่จะชี้แจงให้ดูเป็นจุดนี้ค่ะนี่ค่ะรอยขูดเขียนตรงนี้ไม่ใช่ว่าผ้าผุผ้าเปื่อยนะคะมันเป็นรอย ตั้งแต่ตอนทอนะคะ ค่ะตั้งแต่ตอนทอค่ะเป็นเส้นยืนขาดท่านก็ถ้าเส้นยืนขาดนี้เวลาทอผ้าไหมท่านไม่รีบใส่มันจะเป็นรอยนิดหนึ่งนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะมีรอยขูดเขียนนิดนึงนะคะแผลตรงนี้ค่ะแต่มันเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะไอ้หกร้อยบาทคุณแม่เออเรอร์ค่ะ ค่ะพูดผิดพูดพูดผิดขออภัยค่ะค่ะเจ็ดไอ้หกร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะผ้าผืนนี้ ผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะเต็มสองเมตรค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะผืนลายพันพุ่มค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะท่านจะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะหรือจะไปนุ่งสดเลยก็สวยนะคะ ค่ะผ้าราคานี้ค่ะหรือจะเอาไปนุ่งแบบใส่สบายสบายผ้าไหมมันจะนิ่มค่ะมันจะใส่สบายค่ะเวลาเราอยู่บ้านค่ะ ใส่สบายนิ่ม ค่ะหรือท่านจะไปตัดเป็นกระโปรงหัวรูดค่ะใส่อยู่บ้านแบบสบายสบายก็สวยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ บางท่าน ค่ะพวกแม่บ้านท่านจะไปตัดเป็นกระโปรงค่ะกระโปรงแล้วก็หัวรูดนี่ค่ะแล้วก็ เป็นดึงยางค่ะเป็นหัวยางยืดนี่ค่ะจะใส่สบายค่ะผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นเก่าเก็บโบราณค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะแต่หกร้อยบาทค่ะผ้าผืนนี้เมตรแปดสิบค่ะเมตรเจ็ดสิบนะคะ ค่ะถามท่านว่าเมตรเจ็ดสิบนะคะ อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ผ้าไหมถ้าอยู่ที่ตามราคาไม่ถึงสองเมตร คุณแม่ก็ซื้อในราคาย่อมเยาลงมาอีกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าไหมเลยค่ะหกร้อยบาทค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะยังบัท่านในนุ่งเลยค่ะ เป็นผ้าไหมค่ะ ปรับน้ำยาผ้านุ่มค่ะ ให้นิ่มค่ะ ถ้าอยากให้ผ้านิ่มอ่อนละมุนละไมนะคะ ให้ปรับน้ำยาผ้านุ่มค่ะ ค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มนั่นแหละประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ท่านนะคะ แล้วมาตากในร่มแล้วก็รีดค่ะ มันจะเงางามมากค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยมากค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้ามือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มีหลายคลิปนะคะ ค่ะนี่ก็ไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่มีรอยขูดเขียนนะคะ ค่ะสะอาดปลอดภัยค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนหนาด้วยค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนคุณแม่จับดูเพื่อจะรู้เลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าจะหนามากค่ะ เอาไปตัดเป็นกระโปรงค่ะ ตัดกระโปรงค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ สวยงามมากค่ะ ตัดเป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงหัวรูดค่ะ ใส่ยางยืดนี่ค่ะ ใส่สบายค่ะ ค่ะนิ่มค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะ สวยงามมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ รหัสสิบเก้านะคะ ค่ะ ลายสวยค่ะ ลายพันพุ่มขอพันพุ่มนะคะ ค่ะผืนผ้าออกสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ สีสีสีเม็ดมะขามไหมค่ะ สีเม็ดมะขามใหม่เด้อขวใหม่ๆค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางลายพันพุ่มนี่สวยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะงามเนื้อหลายค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ค่ะท่านคนเฒ่าคนแก่ยังไม่มีผ้าไหมใส่ไปทำบุญนะคะ ค่ะ มองหากับแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองก็ได้ค่ะ ก็สวยค่ะ คุณแม่ก็ใช้แต่ผ้ามือสองนั่นแหละนุ่งค่ะ ค่ะอันนี้ก็หกร้อยบาทค่ะลายพันพุ่มนะคะ ค่ะรหัสสิบเก้าค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ หาต่อเลยค่ะ คุณแม่มีผ้าอันนี้นะคะผืนนี้ผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็น เป็นผ้าใหม่ค่ะหกร้อยบาท แต่ท่านตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะตัดสำเร็จแบบว่ามาขอค่ะ ป้ายมาแล้วก็ ป้ายมาแล้วก็เกาะตะขอแบบนี้นะคะ ค่ะหรือท่านไม่ชอบค่ะท่านจะเลาะออกก็ได้ค่ะผ้าผืนนี้ไม่มีการตัดตัดต่อนะคะหกร้อยบาทค่ะผืนนี้เป็นผ้าใหม่เลยค่ะ ค่ะตัดค่ะท่านตัดแบบ ไม่ไม่ได้ตัดตรงทิ้งตรงไหนนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะรอยพับลงไปนี่ค่ะเป็นตีนแดงค่ะ ค่ะท่านเลาะได้ค่ะ เลาะออกเป็นผืนเลยก็ได้ค่ะท่านจะไปตัดใหม่ก็ได้ค่ะ ค่ะผืนนี้ผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะเป็นตัด ตัดแล้วก็ป้ายค่ะป้ายป้ายป้ายมาแล้วตะขอเกาะเลยนะคะ ค่ะผืนนี้นะคะเป็นขอเกาะเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันเป็นตะขออยู่นี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นตะขอแบบนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ก็ไม่เคยป้ายแบบนี้ค่ะแต่แต่ท่านไม่ถนัดท่านลอกออกได้ค่ะมันมัน เขาเขาไม่ได้ไปอันนี้ค่ะพับหัวลงเฉยๆค่ะ ค่ะของคุณแม่คุณแม่แต่จะป้ายแบบนี้ค่ะ ค่ะป้ายมาแล้วก็ตะขอเกาะเลยค่ะคุณแม่ป้ายแบบนี้ค่ะถ้าคุณแม่ป้ายทั้งผืนแบบนี้คุณคุณแม่ไม่เคยตัดนะคะ ค่ะมันตัดแต่ละช่างไม่เหมือนกันค่ะการตัดผ้าถุงนะคะ อันนี้ก็เอวสามสิบนะคะค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะเอวสามสิบค่ะเป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะตัดสำเร็จเอวสามสิบค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้ค่ะเป็นซิปข้างค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะผ้าซิปข้างค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะเอวสามสิบค่ะหกร้อยบาทค่ะ เงินหกร้อยบาทถือว่าไม่แพงนะคะเพราะว่า แต่ค่าช่างก็ห้าร้อยบาทไปแล้วค่ะค่าช่างค่ะทั้งผ้าทั้งสิ้นอีกคุณแม่ขายหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าใช้งานไม่กี่ครั้งค่ะพวกนี้ นุ่งค่ะถึงนุ่งสองสามครั้งมันก็มันก็ยังเป็นผ้าใหม่เหมือนใหม่ค่ะเพราะว่าผ้าก็ สมมุติว่าใส่ไปแต่วัดกลับมาไปวัดทำบุญกลับมาก็มาถอดไว้พับไว้ ค่ะมันก็อยู่ภาพสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ เอวยี่สิบเก้าค่ะผืนนี้ยี่สิบเก้าสามสิบนะคะ ค่ะยี่สิบเก้าสามสิบค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะ ค่ะใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ก็จะหุ่นยี่สิบเก้าสามสิบค่ะพวกใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ ก็เอวสามสิบสามสิบสามเอ็ดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะป้ายค่ะแล้วก็ซิปข้างค่ะ ตัดผ้ากาวค่ะ ตัดผ้ากาวไหม ค่ะผืนนี้ไม่ได้อัดนะคะ แต่มันเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ หนามากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทค่ะ เอวสามสิบสามสิบเอ็ดนะคะ สามเอ็ดสามสองค่ะ น่าจะสามสองค่ะ เพราะว่า คุณแม่นี้วัดรอบคอคุณแม่ค่ะ มันจะชนกันพอดีค่ะ ค่ะ พวกสามสองค่ะ สามสอง คุณแม่ก็ใส่ผ้าไอ คุณแม่ใส่สามสองสามสามค่ะ มันจะชนรอบพอดีค่ะ เอวสามสองนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอวสามสองค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ เอวสามสองค่ะ ผืนนี้ไม่ได้อัดนะคะ ไม่ได้อัดผ้ากาวแต่ผ้าหนาค่ะ มันเป็นผ้าไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะ แต่คุณแม่นี่ชอบแบบธรรมดาไม่ชอบหนามากค่ะ หนามากก็ใส่ก็ร้อนค่ะ ค่ะ คุณแม่ชอบพลิ้วๆค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ตัดเหมือนกันกับผืนนั้นค่ะ ที่คุณแม่บอกแล้วค่ะ ค่ะ ก็ป้ายมาค่ะ ค่ะ ป้ายมาแล้วตะขอก็เกาะเลยนะคะ ค่ะ ป้ายทำแบบนี้นะคะ ค่ะ ท่านไม่ชอบท่านลอกออกได้ค่ะ นี่ก็อยู่ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ เป็นตัดสำเร็จแล้วค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ เป็นผืนเลยค่ะ เป็นผ้าผืนหนึ่งค่ะ ป้ายมาแล้วก็ป้ายแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วตะขอก็เกาะเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนตะขอได้ตกแต่งได้ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นผืนไว้ค่ะ ค่ะ ผ้าเป็นผืนแบบนี้แต่เขามีตะขอนะคะ เขามีตะขอเกาะละ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็ไม่เคยนุ่งแบบนี้ค่ะ ค่ะ มัน มัน มันแต่งเอาได้ค่ะ มันเป็นผ้ายังไม่ได้ ไม่ได้ตัดต่อตรงไหนค่ะ มันเป็นผ้าสิ้นเป็นผืนหนึ่งอยู่เลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ มันเป็นผ้าสิ้นผืนหนึ่ง ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ผ้าสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ คุณแม่จะเอาผ้าที่ตัดสำเร็จแล้วคุณแม่จะต้องดูนะคะ เก่ามากคุณแม่ก็ไม่เอานะคะ ค่ะ ผืนนี้ตัดมาแล้วไม่ใส่ค่ะ สภาพดีสภาพใหม่อยู่เลยนะคะ เอวสามสิบนะคะ ค่ะ ตัดมาแล้วไม่ใส่ค่ะ ค่ะ ตัดแล้วไม่ใส่ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ รหัสสิบหกนะคะ เอวสามสิบนะคะ ค่ะ ตัดมาไม่ใส่ค่ะ เป็นผ้า ผ้ายังใหม่อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้โดนน้ำเลยค่ะ ผ้าผืนนี้ค่ะ เป็นสีชม เป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกลีบบัวนะคะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ เอวสามสิบค่ะ คนหุ่นดีนะคะ เจ้าของผ้าค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สามสองค่ะ ค่ะซิปข้างค่ะ ป้ายมาแล้วก็ซิปข้างค่ะ เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ค่ะ เป็นลายเป็ดน้อยค่ะ หันหน้าใส่กันนะคะ ค่ะเอวสามสองค่ะ ผืนนี้ผ้ากาวอยู่ค่ะ อัดผ้ากาวอยู่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ใส่กับงานวันแม่พอดีค่ะ สีฟ้าใสค่ะ ค่ะเอวสามสองนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เป็นป้ายมาแล้วก็ซิปข้างค่ะ เอวสามสองค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะเอวสามสองนะคะ เป็นตัดสำเร็จค่ะ ตัดสำเร็จผ้าป้ายค่ะ ผืนนี้ก็เอวสามสองค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะผืนนี้สาม มันไม่ใช่สามสองแล้ว ผืนนี้มันจะ อ๋อสามสามสามสี่แล้วค่ะสามสามแล้วสามสามสามสี่ ค่ะ เพราะว่ามันหลวมคอของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เอาสายสายวัดมันก็เคยมีแต่มัน หลานเล่นค่ะหลานเล่นก็ไม่รู้ว่าไว้ตรงไหน ค่ะผืนนี้มันใหญ่ค่ะสามสามสองสามสามนั่นแหละค่ะผืนนี้ค่ะ เป็นหางกระรอกนะคะ ตัดสำเร็จป้ายมาก็ซิปข้างค่ะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะ สวยนะคะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ นี่ค่ะ ป้ายป้ายซิปแล้วก็เป็นซิปข้างค่ะ มีตีนด้วยค่ะ ค่ะผ้าสวยเนี่ยค่ะ หางกระรอกท่านจะชอบใส่ตีนนะคะ ค่ะงามเลยค่ะ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ สามสองสามสามค่ะเอวใหญ่อยู่ค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าปวดแข้งปวดขา ขอให้ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ